กราบนมัสการขอบพระคุณ พระเดชพระคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อ สมเด็จพระญาณวชิโรดม ที่ได้บันดาลให้พวกเราได้มาพบกัน ได้มาเรียนวิชาครูสอนสมาธิ กลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นเวลาเกินหกปีแล้วค่ะ พวกเราก็ยิ่งรักกัน สามัคคีกันมากขึ้น ยังคงทำสมาธิ สวดมนต์ เดินจงกรม ทั้งส่วนตัวและในหมู่คณะรุ่งอรุณ เมื่อมีโครงการนี้ของวัดเทพเจติยาจารย์ ซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณ พระราชปัญญาวชิโรดม พวกเราชาวรุ่งอรุณก็เข้ามาร่วมในรายการนี้ ดิฉัน พัฒนาบุญมี รุ่นพยัคฆ์ ศูนย์ทิพย์ วัดป่าธรรมชาติ ลอสแอนเจลิส แคลิฟอร์เนีย เข้ามาในโครงการนี้ ทำให้พวกเรามีโอกาสสวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม ฟังธรรม ซึ่งทำให้พวกเราได้มีโอกาสสะสมพลังจิตตามหลักคำสั่งสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อ การที่ได้ร่วมโครงการนี้ พวกเรายิ่งเห็นความรัก ความสามัคคี เห็นความสำคัญของการปฏิบัติธรรม มีประโยชน์มากทั้งด้านกายและใจ ทำให้จิตใจสงบและยึดมั่นในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ช่วยให้เกิดความเพียร ความอดทน และความเชื่อมั่นมากขึ้นในคำสอนของพระพุทธเจ้า และระลึกถึงพระคุณของพระอาจารย์หลวงพ่อ และระลึกถึงบุญคุณของบิดามารดา ดิฉันขอถือโอกาสกราบนมัสการขอบพระคุณ พระคุณเจ้าทุกรูปที่มีส่วนทำให้โครงการนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ดิฉันชอบโครงการนี้มาก ขอบพระคุณเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ